หมอสั่งผ่าตัดด่วนค่ะดาราสาวตรวจพบมะเร็ง เป็นยังไงมาติดตามเรื่องราวกันค่ะสำหรับเขาคนนี้นะคะออกมาเปิดเผยให้ได้ฟังกันค่ะหากจะพูดถึงนักแสดงมากความสามารถในวงการและก็เรียกได้ว่ามีมากมายค่ะทราบกันดีเลยนะคะว่านักแสดงเนี่ยเกิดขึ้นมากมายทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หากขยันมีความสามารถเทียบเท่าชั้นและก็เป็นที่รู้จักกันอย่างมากมาย กับล่าสุดนะคะก็จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ค่ะสาวพักโซดัมเป็นนักแสดงเกาหลีที่มากด้วยความสามารถเธอคนนี้เป็นสาวหมวยหน้าเก๋ที่มีเอกลักษณ์สไตล์เป็นของตัวเองชัดเจน แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนะคะกับล่าสุดเนี่ยก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับเธอด้วยละค่ะ เพราะเมื่อไม่นานได้มีการรายงานจากแพทย์ที่รักษาตัวสาวพักโซดัมคนนี้เอาไว้ว่า ออกมาเปิดเผยเลยนะคะว่าต้องรับการรักษาอย่างเร็วที่สุดเพราะมีผลวิจัยออกมาแล้วว่าผลวินิจฉัยออกมาแล้วว่าเธอคนนี้เป็นมะเร็งไทรอยด์ชนิด พาพิลลารีค่ะซึ่งปัจจุบันเองก็รับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยในช่วงที่พักฟื้นตัวแต่เธอเองก็เสียใจที่ไม่สามารถอยู่กับแฟนๆที่รอเข้าชมภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเธอได้ ยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ